สวัสดีค่ะ ร้านพูลูนยางแตกนะคะ มามืดเลยนะคะ พอดีกลางวันติดลูกค้านะคะ นี่ค่ะนะคะก็เลยจะมาถ่ายตอนมืดให้ชมนะคะ นี่ค่ะอัปเดตนะคะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ร้านเปิดนะคะ นี่เลยมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าตอนนี้ที่ร้านมีแม็กอะไรบ้างนะคะเผื่อจะเข้าตาลูกค้าบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ มีชุดนี้แม็กเมกาออฟโรดค่ะ ขอบ 20 นะคะ ก้านวายนะคะคลิปแดงล้อยางสวยๆเลยนะคะ ยางปี 23 ชุดนี้บอกเลยสวยมาก เหมือนเบิกใหม่นะใครจะเบิกใหม่ต้องชุดนี้ค่ะ สวยมากจริงๆนะคะ เนี่ยค่ะ นะชุดนี้แม็กขอบ 20 กว้าง 10 นะคะ ออฟลบ 24 ค่ะ ยางเป็นยางปี 23 นะคะ 275 55 20 ค่ะ ปี 23 นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 18,900 บาท ล้อเมกาออฟโรดไม่ถึง 20,000 ค่ะนะคะ ชุดนี้ 18,900 บาทเท่านั้นเลย เนี่ยค่ะล้อยางสวยๆแบบนี้เลยนะคะ 18,900 บาทนะคะ แล้วก็มีแม็ก TC 005 มือ 2 แต่สภาพคือเหมือนเบิกใหม่นะคะ นี่เลย TC 005 กว้าง 8.5 4 วงค่ะ สเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถเลยนะคะ ยางเป็นยางแนทค่ะ ปี 23 นะคะ เนี่ยค่ะ สวยจริงๆนะคะ ล้อสวยทุกวงเหมือนเบิกใหม่แบบนี้เลย ยางดอกแน่นๆ ปี 23 นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทค่ะนะ10,900 บาทเท่านั้นเลย กว้าง 8.5 นะคะ ออฟ 35 การันตีว่าใส่แล้วไม่ล้นแน่นอนค่ะนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Mac V Series นะคะ V Series มาแล้วนะคะ มือ 2 กว้าง 8.54 วงค่ะ ยางปี 21 1 คู่ 25 1 คู่ ดอกยางแน่นๆ ทุกเส้นเลย V Series กว้าง 8.5 นะคะ ชุดนี้เนี่ยค่ะ นะเมื่อกี้ฝนเพิ่งตกไปนะคะ อาจจะมีเม็ดน้ำฝนนะคะ เปียกฝนนิดนึงนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 11,900 บาทค่ะล้อ V Series นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็กใบพัดขอบ 18 ล้อใบพัดขอบ 18 ค่ะ ยางปี 20 นะคะ 265 60 18 ค่ะ นี่ล้อใบพัดสวยๆเลยขอบ 18 ยางดอกแน่นทุกเส้นเลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ ใบพัดขอบ 18 มี 1 ชุดนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะนะคะ 8,900 บาทนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็กใบพัดขอบ 20 ราคา 6,900 นะคะ ลูกค้าแย่งกันเลยนะคะ รอบที่แล้ว ราคานี้นะคะ ไม่มีมาบ่อยนะคะ นี่ค่ะ 6,900 บาท แม็กใบพัดไม่ซ่อมไม่ดุ้งค่ะ พร้อมยางปี 21 เลย รอบนี้ รอบที่แล้วยางปี 17 18 รอบนี้จัดไปยางปี 21 แม็กใบพัด นะคะขอบ 20 ยาง 265 50 20 ค่ะ ปี 21 ค่ะนะคะล้อสวยๆเลยนะคะ รอบนี้รีบเลยค่ะ ใบพัดขอบ 20 ราคาแม็กพร้อมยาง 4 ล้อค่ะ 6,900 บาทเท่านั้นนะคะ 6,900 บาทเลยค่ะนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ TE 37สีเทากันหยอดแดง ยางปี 23 นะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่หายางสวยๆนะคะ ชุดนี้แนะนำเลยเพราะว่าราคา 7,900 บาทเท่านั้น ราคาเพียง 7,900 บาทค่ะ TE 37สีเทากันหยอดแดง ยางปี 23 ค่ะ 265 60 18 นี่เลยดอกยางแน่น ๆ เลยค่ะ ปี 23 นะคะ ชุดนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ 7,900 บาทนะคะ ได้ยางปี 23 สวย ๆ เลยค่ะนะคะ 7,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีแม็กอีแบนกว้าง 8.5 4 วงนะคะ สเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ ชุดนี้ยาง 245 4 58 4 เส้น ราคาเพียง 7,900 บาท อีแบนกว้าง 8.5 4 วงพร้อมยาง 7,900 บาทเท่านั้นนะคะล้อไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ แล้วก็มีแม็ก SSR ค่ะ แม็ก SSR 6 รูนะคะ กว้าง 9.5 4 วงค่ะนะคะ ยางเป็นยางบิดโตนนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกจะแน่น ๆ แบบนี้ 4 เส้นเลยนะคะ นี่เลยค่ะล้อ SSR 9.5 4 วงสีเทากัน ราคา 7,900 บาทนะคะ SSR ราคา 7,900 บาทเท่านั้นค่ะ ชุดนี้นะคะ นี่มีมาไม่บ่อยนะคะ ราคานี้ 7,900 บาทรีบเลยนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็กเวลออฟลึกนะคะยางตีแถมนะคะ ชุดนี้ปี 24 ได้เวลออฟลึก ราคา 5,900 บาทค่ะ ล้อพร้อมยาง 4 วง อันนี้เป็นน้ำนะคะ อันนี้เป็นคราบน้ำนะเนี่ยเช็ดออกนะ เนี่ยค่ะ ฝนตกนะคะ เนี่ยค่ะนะราคานะคะ อันนี้ก็เป็นคราบน้ำนะคะ เนี่ย <laughs> เช็ดออกค่ะนะคะ อันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 5,900 บาท แม็กเวลออฟลึกค่ะ ราคาเพียง 5,900 บาทเท่านั้นค่ะนะคะนี่ค่ะ แล้วก็มี RPF1 สี clean clean แบบนี้ค่ะ ยาง 255 50 18 ปี 20 เห็นลูกค้าถามหานะ RPF1 มาแล้วนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทเท่านั้นเนี่ยค่ะ RP สี clean clean นะคะ อันนี้ก็น้ำเหมือนกันนะคะฝนตกนะคะ อันนี้นะคะ 5,900 บาทยางเซ็ตด้วยนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ TE 37ค่ะ ยาง 255 50 18 ปี 20 ค่ะ นี่เลยล้อสวยๆเลยนะคะแม็กพร้อมยาง 4 ล้อค่ะ ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทค่ะเนี่ย TE หูล้อเล่นแสงมากนะคะ สวยเลยนะคะ 5,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มี มีนี่ค่ะ นะคะ นี่ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะก้านวายราคามือสองเลยค่ะ 16,900 บาทค่ะยางเปอร์เซ็นต์ปี 23 นะคะเป็นล้อใหม่แกะกล่องนะคะยาง 265 60 18 ค่ะขอบ 18 นะคะแนวดูไบออฟโรดนะคะเนี่ยค่ะราคาอยู่ที่ ราคา 16,900 บาทค่ะแล้วก็มีแม็กก้านวายค่ะ ก้านวายนะคะล้อสวยมากเลยนะคะขอบ 18 ยางปี 22 ค่ะ 265 60 18 นะคะก้านวายล้องานไทยค่ะนี่เลยอันนี้เม็ดฝนอีกแล้วนะคะ ราคา 12,900 บาทค่ะนะคะชุดนี้แล้วก็มีแม็ก SSR กว้าง 8.5 4 วงค่ะสเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ SSR ยางปี 21 ค่ะ 255 50 18 นะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ 10,900 บาทค่ะ SSR กว้าง 8.5 แล้วก็มีแม็กนี่ค่ะ แม็กแนวดูไบออฟโรดนะคะยางโตโยปี 23 นี่เลยสวยๆดุๆแบบนี้เลยราคา 15,900 บาทค่ะชุดนี้แล้วก็ชุดนี้ค่ะล้อเมกาออฟโรดนะคะขอบ 20 นะคะกว้าง 10 ออฟลบ 24 ค่ะยางเป็นยางปี 23 นะคะ275 55 20 ค่ะนี่ชุดนี้ราคาอยู่ที่ ราคาอยู่ที่ 16,900 บาทค่ะนะคะนี่เลย 16,900 บาทค่ะล้อเมกาออฟโรดนะคะแล้วก็มีล้อก้านยก SUV ชุดนี้ค่ะรัดด้วยยางกู๊ดเยีย ปี 23 ยางสวยๆเลยค่ะเนี่ย ดอกแน่นๆเลยค่ะ ยางปี 23 นะคะ2 5 5 6 5 18 ค่ะนะคะนี่เลยชุดนี้ค่ะราคาอยู่ที่ 8,900 บาทนะคะยางปี 23 8,900 บาทเท่านั้นค่ะราคานะคะก้านยกสวยๆเลย 8,900 บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มี เดี๋ยวพาชม นี่ค่ะ แล้วก็มีล้อ ก้านยกสีเทากัน แบบนี้ค่ะก้านยกสีเทากัน ยาง ปี 23 ค่ะ ล้องานไทยค่ะสีสวยๆเลยนะคะยาง 265 60 18 ค่ะ ชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะนะคะแล้วก็มีก้านยกสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยยางปี 22 ดอกยางแน่นๆค่ะ สำหรับลูกค้าหาสายก้านยกนะคะยาง 265 60 18 ค่ะ นี่เลยชุดนี้แม็กพร้อมยางราคา 9,900 บาทค่ะยางปี 22 นะคะแล้วก็มีก้านยกชุดนี้เอาไป 5,900 บาทก้านยกล้องานหนุ่มมิ้งนะคะเห็นแบบนี้ล้องานหนุ่มมิ้งนะคะนี่ยาง 255 50 18 ล้องานมิ้งเลยนะคะ 5,900 บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีล้อขอบ 20 นี่เลย อันนี้เอาไป 5,900 บาทถูกๆเลยนะคะ ล้อยางพร้อมใช้พร้อมหล่อเลยนะคะ TE 37ยาง 265 50 20 ค่ะ 5,900 บาทนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ขอบ 20 เหมือนกัน อันนี้ 7,900 บาทค่ะ ขอบ 20 นะคะ ยาง 265 50 20 ค่ะ ปี 21 นี่ดอกแน่นๆเลยค่ะ 7,900 บาทนะคะ แล้วก็มี CE 28 แบบนี้ค่ะ อันนี้ 7,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็ที่ร้านมี RE RE ก็มีนะคะ อันนี้ยางสวยๆเลย 7,900 บาท ล้อ RE 30 นะคะ นี่ค่ะ ล้อเวลคอนมิกแบบนี้นะคะ 5,900 นะคะ แล้วก็เวล KM5 แบบนี้ค่ะ 6,900 ค่ะนะคะ แล้วก็มีล้อ RE 30 แบบนี้ค่ะ ยางปี 22 ยางเซ็ตสวยๆเลยนะคะ ล้อสวยด้วย 7,900 บาทค่ะ แล้วก็มีล้อเวลออฟลึกยางดอกแน่นๆเลยยางสวยๆ255 50 18 ปี 21 ค่ะ อันนี้ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ แล้วก็มี TE งบประหยัดนะคะ นี่ค่ะ TE พร้อมยางด้วย พร้อมยางด้วยค่ะ นี่เลย 4,900 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ 4,900 บาทนะคะ อันนี้ล้อ TE ได้แม็กพร้อมยางเลยค่ะ 4,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีล้อก้านยก SUV สีดำหยอดแดงแบบนี้ค่ะ ยางปี 23 นะคะ อันนี้ราคา 1,900 บาทค่ะ ยางดอกแน่นๆเลย RE กว้าง 8.5 นะคะ อันนี้ 7,900 บาทค่ะนะคะ นี่เลยเวลออฟลึกแบบนี้นะคะ 8,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีด้านนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะ นี่เลยล้อก้านวายขอบ 20 นะคะ ยางปี 23 นะคะ แนวดูไบออฟโรดนะคะ นี่เลย ชุดนี้ราคา 13,900 บาทค่ะ ล้อดอกไม้ขอบ 18 นะคะ อันนี้ดอกไม้ขอบ 18 ค่ะ ราคา 9,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีล้อหยดน้ำยางปี 21 ค่ะ ล้องานยาชิ อันนี้ 1,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นล้อที่เข้าใหม่นะคะ เพิ่งเข้าใหม่เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ถูกๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ล้อใบพัดขอบ 20 ล้องานเลนโซ่ค่ะ ยางนิโตะ ยางนิโตะปี 22 ค่ะ นี่เลยค่ะ ลูกค้าได้ยางดอกหนาๆแบบนี้เลย 4 เส้น ยาง 265 50 20 นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะ ยางนิโตะดอกแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ 9,500 บาทค่ะ แล้วก็มีล้อแนวดูไบออฟโรดนะคะ อันนี้ล้อเพิ่งเข้านะคะ อาจจะเลอะเทอะนิดนึงนะคะ ฝั่งนี้อาจจะมีโคลนมีอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะเช็ดให้สวยงามเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เลย ล้อแนวดูไบออฟโรดค่ะ ยางปี 23 นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 16,900 บาทค่ะ ขอบ 20 ค่ะ ยางปี 23 ยาง 265 50 20 นะคะ ชุดนี้ใส่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องยกรถค่ะหล่อๆเลยค่ะ นี่ลายนี้นะคะ 16,900 บาทค่ะ ราคานะคะ แล้วก็มีแม็กดอกไม้ออฟโรดยางปี 20 ค่ะ 265 70 16 นะคะ ยางปี 20 ค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะนะคะ ดอกไม้ออฟโรดนะคะ แล้วก็มีล้อเมกาออฟโรดขอบ 20 นะคะ ยางปี 23 ค่ะ ล้อเมกาออฟโรดนะคะ ชุดนี้ นี่เลยขอบ 20 ยาง 275 55 20 ค่ะ ปี 23 นะคะชุดนี้ราคาอยู่ที่ ราคาชุดนี้อยู่ที่ 15,900 บาทเท่านั้นค่ะล้อเมกาออฟโรดราคา 15,900 บาทค่ะนะคะชุดนี้งบประหยัดเลยนะคะเมกาออฟโรดค่ะสวยๆเลยนะคะแล้วก็มีแม็กก้านยกล้องานคอสมิกค่ะยางปี 22 ค่ะดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยปี 22 นะคะราคา 7,900 บาทค่ะลูกค้าได้ล้อคอสมิกยางสวยๆเลยค่ะ 7,900 บาทนะคะแล้วก็มีแม็กใบพัดขีบแดงล้องาน Emotion R รัดด้วยยางนิโตะปี 22 ค่ะนี่เลยแค่ยางก็สุดคุ้มแล้วราคาเพียง 6,900 บาทค่ะล้อใบพัด 5 รูนะคะนี่ลูกค้าทำหาใบพัด 5 รูนี่เลยมีชุดนี้เลยขีบแดงสวยๆเลยค่ะ 6,900 บาทยางนิโตะปี 22 ค่ะนะคะแล้วก็มีแม็กเวล N5 RSR เขาจะเป็นออฟลึกๆแบบนี้เลยนะคะยางปี 22 ค่ะ 255 50 18 ค่ะชุดนี้ราคา 7,900 บาท N5 7,900 บาทนะคะ ชุดนี้ค่ะ สุดของสุดของ ความถูกนะคะถูกมากเลย D1 SF งานเลนโซ่ ยางปี 21 255 50 18 นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะล้างจะขัดก็คือสวยแล้วนะคะเนี่ยค่ะอาจจะเลอะโคลนนิดนึงมาแบบนี้เราก็ขายแบบนี้เลยนะล้างขัดขึ้นโชว์เลยนะคะเนี่ยค่ะ D1 SF งานเลนโซ่ชุดนี้ราคา 8,900 บาทล้อเลนโซ่ค่ะไม่เคยขายราคานี้เลยนะคะพอดีได้มาถูกเราก็ขายออกให้เลยค่ะนะเราก็ขายให้ลูกค้าใช้ราคาแบบ ถูกๆเลยนะคะชุดนี้ราคา 8,900 บาทค่ะ นะคะ D1 SF เลยนะคะเลนโซ่ยางปี 21 255 50 18 ดอกแน่นๆแบบนี้เลย 8,900 บาทค่ะ นะคะแล้วก็มีล้อเวลมาแล้วนะคะเวลออฟลึกราคา 5,900 ยางตีแถมนะคะแม็กพร้อมยางเวลออฟลึกๆแบบนี้เลยนะคะยางปีจำไม่ได้23ค่ะนะคะชุดนี้ 5,900 บาทค่ะได้ล้อพร้อมยาง4วงเลยนะคะ แล้วก็มีชุดนี้แม็กเวลล้อเงาๆเลยค่ะหูเล่นแสงมากนะคะล้อเงาจริงนะคะยางเป็นยาง 255 55 18นะคะปี 20 ค่ะดอกยางแน่นๆนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 6,900 บาทค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อเปล่า เราก็มีล้อเปล่า 3,900 นะคะ ลูกค้ามีล้อมา turn จบอยู่ที่ 1,900 เนี่ยค่ะล้อเปล่าเราก็มีนะคะนี่นะคะล้อเปล่าก็มีหลายลายเลยนะคะ นี่ค่ะ ใครสนใจนะคะแล้วก็มีนี่ค่ะ เพิ่งมานะคะล้อหยดน้ำสำหรับลูกค้าหาล้อเปล่าหยดน้ำนะคะ เอาไปเฉพาะในคลิปนี้เลยเอาไปถูกๆนะคะ เนี่ยหยดน้ำสวยๆแบบนี้เลย อันนี้ล้อยังไม่เช็ดนะคะ ยังไม่เช็ดแต่ยังสวยขนาดนี้นะคะ เช็ดแล้วสวยเหมือนเบิกใหม่เลยค่ะ ล้อเปล่าหยดน้ำเอาไปราคาเฉพาะในคลิปนี้เลยค่ะ 5,900 บาทค่ะ ล้อเปล่าหยดน้ำ4วงนะคะ4ล้อสวยๆแบบนี้เลย 5,900 บาทนะคะ ขอบ 16 ค่ะนะออฟโรดล้อเปล่านะคะ นี่เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 096 881 1156 นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็น add ด้วยเบอร์โทรค่ะ 096 881 1156 นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง7จังหวัดปทุมธานีค่ะ หรือว่าลูกค้าคนไหนอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูลูนยางแตกค่ะ GPS มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ ต่างจังหวัดค่ะมีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็มีปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดอยากจะวิดีโอคอลมาดูล้อนะคะ แอดไลน์นะคะเบอร์ 0968811156 แอดไลน์วิดีโอคอลดูล้อกันได้เลยนะคะเนี่ยค่ะดูล้อดูของจริงได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ร้านหยุดทุกวันอังคารนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ